โอเคครับผมคลิปพิเศษสิบเกม น้ำตาของเธอคือแสงดาวของฉัน โดยอ่านอมนอมนัมนามินะครับ ก็ ผมพูดได้คำนี้คำเดียวว่าเป็นเกมที่ ผมยังสงสัยอยู่เลยว่า เอ๊ะ นี่ ตูต้องมาเล่นนะ โอเค แต่เสียงมันเบาไปปะเนี่ย โอเค มา มาเล่นกัน ผมขอตั้งค่าแป๊บนึง โอเค น่าจะกลับได้ละ ไป เริ่มกัน น้ำตาของเธอนั้นสำคัญชะไหน ความมืด ความมืดและความว่างเปล่าปกคลุมไปทั่ว บางครั้งฉันก็เริ่มคิดอะ มันน่าจะมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงเนี้ย นี่นี่ อะไรบางอย่างที่ไหนสักแห่งสักที่อะ ดังนั้นฉันจึงเริ่มค้นหา ฉันรู้ว่าฉันหาอะไรอยู่กันแน่ ยิ่งฉันเดินเข้า เดินมา เดินมา ขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเห็นแสงมาจากระยะไกล ยิ่งฉันเดินเข้า ฉันเจอแสงอีกดวง และอีกดวง รอยทางแสงเจิดจ้า พวกมันเดินทางไกลออกไป ส่องแสงทะลุผ่านรูเล็กๆใน ในความมืด ฉันรู้สึกหลงใหลในความ ในพวกมัน ฉันตัดสินใจเดินเดินจนกว่าจะไปถึงต้นตอของแสงพวกนี้ ฉันได้เจอเด็กกับผู้หญิงคน เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งลงบนเตียงที่ทำจากดวงดาว และมันช่างเป็นภาพที่สวยงาม และด้วยความทรงจำมีใครบางคนอยู่ที่นี่ ครับโอ้ชื่อสเปซเหรอ โอ้ มีใครบางคนอยู่ที่นี่ด้วย ฉันควรพูดเลยกับเธอดีอะ เธอร้องไห้อยู่เหรอ ขอโทษนะ แต่ว่าเธอร้องไห้อยู่เหรอ อ๋อ เราชื่อไทม์ ไทม์กับสเปซ เวลาแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เวลาแล้วก็อวกาศ โอเค คอนเซปต์แม่ง คอนเซปต์แม่งคุณคุณเนี่ย เฮ้ยรู้สึกเหงาอ่ะ ฉันเหมือน ฉันเหมือนหยุดมันไม่ได้อ่ะ แต่ตอนนี้ฉัน มีคนอยู่แล้วนี่ แต่ไม่คิดว่ามีใครสักคนมาแต่เธอก็อยู่ที่นี่นะ เฮ้ย ฉันมีความสุขจังอ่ะ หาร้องไห้เป็นดาวได้ ถ้าเธอมีความสุขนั้นหยุดร้องไห้เถอะนะ Space ฮะเธอรู้ชื่อของฉันได้ยังไง ฉันไม่รู้เหมือนกันอะแต่มันหลุดปากมาเนี่ย ฉันรู้ชื่อของเธอได้ยังไง เธอไม่เคยบอกฉันนี่แต่มีบางอย่างที่ฉันรู้สึกคุ้นเคยอะเหมือนกับว่าเราเคยเป็นเพื่อน เอ่อเก่ากันมาก่อน มันไม่แฟร์เลยอะ ฉันยังไม่ทันได้แนะนำตัวฉันเองเลยอะ แล้วตอนนี้ฉันต้องถามชื่อของเธออีก ฉันชื่อไทม์ ฉันชื่อไทม์ ไทม์ทเวลเลอร์ทุยไม่ใช่ละ เกมโคตร อาร์ พี จี อะแบบ อาร์ พี จี ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง ไทม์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 เธอกำลังทำอะไรนะ มันพูดชื่อของเธอแปดครั้งเพื่อทำให้ฉันจำได้ เลยแบบอ่าวานตะแคงจะเป็นสัญลักษณ์ของอนันต์เพราะแบบนั้นฉันจึงไม่มีวันลืมไง อืมฉันเข้าใจแล้วล่ะ นี่ไทม์ ไทม์ เธอมาจากไหนเหรอ อ่าฉันก็ไม่รู้อ่ะฉันเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันยากที่จะมาที่ไม่มีไม่มีอะไรอยู่เลยนะ ฉันเองก็อยู่เดียวๆของมืดเหมือนกันเหรอโอ้ไม่นะ ให้คิดว่าน่าเศร้าแล้วอ่ะเฮ้ย เธอร้องไห้อีกแล้วนะ ก็ไปช่วยไม่ได้ดิแต่ฉันคิดว่าตอนนี้เธอต้องอยู่อยู่คนเดียวฉันก็ฮือ ยิ่งเธอร้องไห้ดวงดาวก็ยิ่งออกมาแฮะ มันสวยนะแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่า ก็มีดาวเยอะพออยู่แล้วไม่ใช่หรือไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็หาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันฉัน ไม่ชอบที่เห็นเธอร้องไห้แบบนี้เลย โอเคฉันจะพยายามอธิบายที่ทำทำให้เธอร้องไห้นะ หามาถึงที่ที่เธอมาโอเค ตั้งชื่อให้กับที่นั่นฉันคงเรียกมันจุดเริ่มต้นอะ จุดเริ่มต้นเหรออืมก็จริงนะ มันฟังดู มีเหตุผล เหตุผลที่เริ่มต้นที่จุดเริ่มต้นนะนะ นั่นทำให้จุดที่เราอยู่ตรงนั้นเป็นจุดกึ่งกลางหรือเปล่า อ่า เฮ้ยเกมนี้มันต้องมานั่งตีความด้วยใช่ไหมเนี่ย ผมคง <laughs> ท้ายคลิปต้องมาสรุปละแต่เธอเริ่มจากตรงนี้นี่เนี่ยใช่ไหม แล้วว่าเราเรียกว่าตรงนี้ว่าจุดกึ่งกลางใช่ไหมได้ไหมได้สินี่ที่นี่เปลี่ยนแปลงแล้วนี่ เปลี่ยนไปแล้วเหรอ ใช่ตอนนี้เธออยู่นี่กับฉันถามแต่นั้นตอนนี้ มันเป็นจุดเริ่มต้นแล้วตอนนี้เป็นจุดกึ่งกลางด้วย มันมีเหตุผลอะไรของมันกันนะเธอช่างเป็นคนตรงไปตรงมาจริง ถ้ามันมีจุดเริ่มต้นจะมีจุดจบไหมอะ อืมฉันไม่รู้อ่ะฉันไม่เคยเห็นมันเหมือนกันนะ อืมบางทีอาจจะมีอันหนึ่งนะ ถ้าเกิดจุดจบมันเศร้าล่ะจุดเริ่มต้นมันน่าเหงานะจุดจุดจบมันจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันไหมอ่ะ ผมไม่อยากให้แบบนั้นเลยอ่ะ คือเธอร้องไห้เยอะนะว่าไหม ใช่ว่าดูสิทุกครั้งที่ฉันร้องไห้ดวงดาวพวกนี้ออกมา เห็นแล้วแหละแต่บางทีมันก็ดูหยาบคายที่พูดเรื่องนั้นนะ ฉันเองก็อธิบายไม่ค่อยไม่ค่อยได้เลยแต่ไม่รู้ทำไมพวกมันทำให้ฉันรู้สึกเหงาน้อยลงไง ดังนั้นตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่เริ่มต้นมาเธอแค่อยู่ตรงนี้นั่งผลิตดาวออกมาล่ะ ใช่อย่างที่เธอเห็นจากที่ไม่มีอะไรเลยฉัน อยากใส่อะไรบางอย่างเข้าไปไงฟังดูสมเหตุสมผลไหม ก็ว่ากันแหละ เธอทำอะไรได้ เหรอไทม์ขับเคลื่อนจักรวาลนะ ฉันสามารถทำให้จักรวาลเคลื่อนไหวไปข้างหน้าย้อนกลับไป ฉันสามารถกระโดดไปช่วงเวลาไหนก็ได้ที่ฉันเคยสัมผัสมาแล้ว โอ้ฟังดูเป็นงานที่ยากนะ สร้างดาวฟังดูยากสำหรับฉันนะ ไม่มันง่ายนะดูสิ อือฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอร้องไห้ <laughs> อีกรอบนะอันที่จริงฉันเป็น นี่เป็นโอกาสที่ดี ที่ฉันจะสาธิตนะ ฮะ เอาล่ะฉันจะอ๋อบันทึกความทรงจำเธอกำลังจะร้องไห้เธอกำลังจะร้องไห้เอาล่ะฉันได้ผลลัพธ์เกิดขึ้นไปละไอ้ฉันย้อนกลับไปตอนที่ฉันพูดว่าตอนซ่อนดวงดาวนั้นพูด พูดยากกว่าฉันจะพยายามหยุดเธอจากการร้องไห้ ต้องย้อนกลับไปนะ ฉันมีปุ่มเพื่อย้อนกลับอยู่แล้วนี่ มันอยู่ด้านขวาล่างของจอ เฮ้ยอย่าร้องไห้พิสูจน์ว่ามันง่ายนะโอเค ฮะเธอรู้ได้ไงว่าฉันกำลังทำอะไร นี่เป็นของฉันอ่ะเธอร้องไห้มาก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นฉันจึงย้อนกลับไปตอนก่อนเราจะร้องไห้เพื่อจะให้เธอจะหยุดเธอ เธอจะย้อนไปเรียน ทำอืมมันไม่หรอกจริงๆ เธอรู้บางอย่างนี่ ฉันเพิ่งจะเจอเธอกับเธอแต่รู้สึกเหมือนว่าเธอกับฉัน กับรู้จัก กันมาก่อนหน้านี้เลยนะ ฉันรู้ชื่อเธอตั้งแต่แรกที่เจอกับเธอแต่นั้นอาจของฉันเธออาจจะเป็นจริงก็ได้นะ แต่ฉันจำไม่ได้ว่าคุยกับเธอตอนแบบนี้มาก่อนเลยนี่ เหมือนกับว่าเหมือนกับที่ฉันจำไม่ได้ว่าร้องไห้ก่อนที่เธอจะย้อนกลับมา เปลี่ยนอดีตนี่นะ มันเป็นเพราะพาราดอกแน่ๆเลย เอ๊ะแล้วเธอพาหาฉันเจอตอนแรกได้ยังไงล่ะ หาหาฉันได้ยังไงล่ะฉันแค่ตามดาวของเธอมาแล้วเธอก็ยิ้มมาอยู่อย่างเงี้ย อืมก็ว่า ถ้าเราต้องแยกจากกันฉัน ฉันก็แค่ร้องไห้แบบนั้นเธอก็จะหาเจอฉันฉันเสมอใช่ไหมก็ใช่แต่ว่าฉันไม่รู้ว่า ฉันจะชอบ ที่ต้องคิดตอน ถึงตอนที่เธอร้องไห้ไหมนะ ทำไมต้องทำทำหนีตามที่เธออยู่ตรงนี้กับฉันอ่ะ ค่อนข้างกลัวที่กลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้งอ่ะ เอาล่ะฉันอยู่ตรงเนี้ยแต่เหมือนว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอกนั้นอยู่แล้วนี่ แต่ฉันเองก็ไม่มีหัวที่จะไปไหนหรอก หาคนอื่นโอ้ไม่นะ ถ้าข้างนอกนั้นมีใครสักคนเธอไม่คิดว่าเราควรหาพวกเขาหน่อยเหรอ ใช่เราควร เธอไม่ควรให้พวกเขารู้สึกเหงาสินะ ใช่แล้วล่ะจะดีใจที่เจอนะไทม์ ว่าเราเดินทางสู่ความว่างเปล่าด้วยกันแล้วว่า หา หาหาอะไรเจอข้างนอกไหมทั้งหมดแต่ทั้งหมดที่เราเพียงแค่ความมืดมิดและยิ่งเจอความมืดเท่าไหร่ไปยิ่งร้องไห้มากขึ้นเท่านั้น ไปชอบร้องไห้เลยแต่ไม่อยากให้ร้องตัวเดียวอย่างน้อยก็ พักแนะนำไป ฉันปิดตาสักพักหนึ่งแต่เมื่อเปิดตาอีกครั้งฉันกลับหยุดอยู่ในความมืดสเปซ ไม่มีใครตอบ เกิดอะไรขึ้นดูดาวทั้งหมดหายไปแล้วนี่มันผิดพลาดหรือเปล่า อ่าย้อนกลับตรงนี้ก่อนที่ฉันจะหลับตา ฉันรับย้อนกลับมาจากตรงนี้ก่อนที่จะหลับตา ฉันย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนที่จะหลับตา ฉันไม่หลับตาแล้วแบบนี้ฉันแต่สำหรับนี้ต้องไม่พลาดเหตุสาเหตุที่ทำให้ทุกอย่างมืดมิด ไทม์จู่ๆเธอดูเครียดขึ้นมานะ บางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นฉันไม่รู้ว่ามันเกิดคืออะไรบางอย่างแปลกๆมองรอบตัวจักรวาลเห็นบางสิ่งบางอย่าง บางแสงดาว ออกไประยะไกลสังเกต ถึงผิดปกตินั้นแทบจะแยกออกพื้น หลังอันมืดมิดความว่างเปล่าไม่ได้ ข้างนอกนั้นมีใครสักคนจริงด้วยสินะ รูปร่างนั้นรู้ตัวเหตุตัวเขาแบบนั้นท่านั้นหายตัวไปทันที งั้นวิ่งไปยัง บริเวณล่างนั้นยืนอยู่เมื่อครู่นี้คิดว่า ฉันอาจจะหาเขาเจออีกครั้งอย่างง่ายดาย จากระยะนั้น แต่ทันใดนั้นเอง เธอก็พูดกับข้างหลังสเปซ เธอเป็นใคร นิว บันทึกความทรงจำการตายของเธอ เธอทะลุ ผ่านสเปซค่อยๆลบตัวตนของเธอออกไป พอเธอหายไปดวงดาวรอบตัวค่อยๆมืดและจางไปแล้วสิ่งที่เกิดก่อนหน้านี้คือปีที่ฉันพลาดไปตอนที่ฉันคลาดสายตาจากเธอ มันแย่มาก ฉันอยากจะให้มันหยุด นะที่ที่สเปซเคยอยู่อยู่ตรงหน้าฉันตอนนี้เป็นเพียงมือ เธอทำอะไรกับสเปซอะเธอ พูดดูดาวอะ เธอเอาความสวยงามไปแล้วเหลืออยู่ตอนนี้มีแค่ความว่างเปล่าอะ แต่มันสวยที่ที่เป็นแบบนี้นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่ฉันไม่ชอบมันเลยเอาสเปซกลับมาดูดาวของฉันกลับมา ถ้าเรามีความรู้สึกเธอแล้วก็ โอ้โหบันทึกโคจะจบฉันจะขังเธอไว้ ช่วงเวลานี้จนกว่าเธอจะเข้าใจ ฉันไม่รู้สึกแต่ฉันทำอะไร ก็ไปจุดเริ่มที่เริ่มต้นเริ่มต้นจากนี้ มา ทำทวิลเลอร์มา อ้าวไอ้เชี่ย ทำไมเธอถึงอยู่ฉันจากการย้อนกลับล่ะทำไมฉันย้อนกลับไปปกป้องสเปซจากเธอไม่ได้ แฟร์เหรอมันไม่แฟร์จู่ๆเธอเอาตัวสเปซไปนะ เธอไม่ชอบมันเหรอ ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ชอบอ่ะเอาสเปซกลับมาเอาดูดาวของฉันกลับมา ถ้าเป็นความรู้สึกกับเธอแล้วก็ จะขังเธอไว้ในช่วงเวลานี้จนกว่าจะเข้าใจ อ่ะ yes ย้อนเวลากลับมาสู่ห้วงเวลา ก็เมื่อมิดฟังป่าปกคลุม อ่ะ มา เธอยังไม่ตาย อ๋อเดี๋ยว คิดว่าอะไรบางอย่างไม่ดีเกิดขึ้นแต่ตอนนี้เธออยู่ตรงนี้ฉันดีใจจังฮะ เธอมองฉันกับเธอไม่เคยเห็นฉันมาก่อน ซึ่งควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเธอไม่ควรเจอฉันก่อนสเปซคนนี้เป็นสเปซคนใหม่ ข้าหวังว่าทำเรื่องต่างๆที่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างไร อาจจะตื่นมาเห็นเธอยังคงมีชีวิตสบายดีทำให้ฉันลืมกฎข้อนั้นไป ก็ได้นะ ครับพูดไปกี่ทีสิบสี่นาทีโอ้โหใจใจสร้างความทรงจำ ครั้งแรกอีกครั้ง ช่างมันเถอะแกมแล้วนะแต่เธอร้องไห้อยู่เหรอ รู้สึกเงาเงาฉัน ฉันหยุดมันไม่ได้อะแต่ว่าตอนนี้ มีคนอยู่แล้วนี่ฉันไม่คิดว่าใครสักคนมาแต่เธอก็อยู่นี่ที่นี่ เฮ้ยมีความสุขจัง ถ้าเธอมีความสุขก็อยู่ร้องไห้เถอะนะสเปซ งั้นเธอรู้ฉันได้ไง นอกจากรู้เธอซึ่ง ซึ่งนั่นเธอก็ไม่ได้บอกฉันเป็นครั้งแรกเหมือนกัน มันไม่แฟร์เลยอะฉันไม่ทันตั้งตัวอะ ถามชื่อของเธออีก เออฉันชื่อไทม์นะ ไทม์ไทม์ไทม์ เธอกำลังทำอะไรได้ การที่ผู้เจอแปดครั้งทำให้แกจะรักอนันต์ไม่เป็นความลืมไง เป็นเสร็จแต่ว่า ไปไปเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะจำมันได้ย้อนกลับไปก่อนที่เธอจะบอกเธอ มีไทม์ มาจากไหนล่ะอนาคต เธอจะเชื่อไหมว่าฉันมาจากอนาคตอะ คิดว่า ตอนที่ฉันคิดว่าฉันอยู่คนเดียวฉันฉันไม่รู้เห็นว่าเธอ ฉันคิดผิดอะ ดังนั้นฉันเชื่อทุกอย่างที่เธอพูด อีกอย่างมีความรู้สึกบางอย่างที่บอกว่าเธอเป็นใครสักคนที่ฉันเชื่อใจได้ ฉันดีใจจริงๆ ก็มันเป็นความจริงนี่นะมันมาจากอนาคตจริงๆอะ ว่าเราเคยเจอกันมาก่อนแล้ว อยากจะออกไปค้นหาความว่างเปล่าหา หาว่าเจอใครอะไรไหม มันดูเหมือน อยากจะทำอะแล้วเจอใครไหม ใครสักคนเจอเราแต่มันยากที่จะบายมันเกิดอะไรขึ้นฉันไม่อยากให้ทำ ทำให้เธอกลัวนะอ๋อไม่เจอใครเลยนั่นเป็นสาเหตุที่ฉันฉัน เราควรอยู่ด้วยกันนะ อ๋อมันน่าเศร้านะคิดว่าใครสักคนอยู่ที่นั่นรู้สึกเหงาอย่างที่ฉันไม่เคยรู้สึกนะ ฉันโกหกเธอไป เออ เธอพูดว่าฉันเชื่อทุกอย่างในตัว ในอย่างที่ฉันพูดแต่ใช้ประโยชน์จากความเชื่อนั้นฉันไม่รู้ว่าจะว่าเรื่องนั้นเกิดขึ้นอย่างไร แต่จะเลี่ยงคำ ตอนจบที่ฉันเคยเห็นมาก่อนจัง ถ้าเส้นทางไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ฉันสามารถ ทำจุดเซฟย้อนกลับมาตรงนี้ได้เสมอแล้วนะ เฮ้ยทามถ้าเธอมาจากอนาคตแล้วเธอมาที่นี่ทำไมอะ อ๋อเพื่อมาคุยกับเธออีกครั้งไง นั้นในอนาคตที่กันกันแล้วเหรอไม่นะ โอ้ชิบหายละต้องการไปเจอเธอละเธอไปร้องไห้อ๋อใช่ฉันแยกกันแต่ต้องเปลี่ยนแปลงมาเดินนั้นฉันเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นอีก เฮ้ยชั่วหาแผนที่จะแผนสำรองเหมือนกันนะอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้พยายามอยู่ฝ่ายเดียวเอง ไอ้เฮ้ยเธอหาตัวตอนแรกได้อย่างไรอ่ะ มันง่ายมากเลยจะรู้ว่าเธอรอฉันอยู่ตรงเนี้ย ฉฉันไง ฉันหมายถึงอ่าที่เราเจอครั้งแรกต่างหากก่อนที่เธอจะรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะตอนนั้น เธอหา ฉันเจอยังไงล่ะพอตามแบบเธอมาแล้วเธอก็อยู่ตรงเนี้ย คำว่า ถ้าต้องแยกจากกันก็ฉันแค่ร้องไห้ก็เจอเสมอไง ก็ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าชอบที่ ที่ต้องคิดทำให้เธอร้องไห้ไหมนะ ฉันยังไม่จำเป็นต้องทำดิตราบใดที่เธออยู่ตรงนี้กับฉัน ฉันค่อนข้างกลัวกลับไปอยู่คนเดียวอีกครั้งอะ อันนี้ก็อยากอยู่คนเดียวเหมือนกันนะ แค่ดีใจที่เธอ คิดแบบนั้นเหมือนกันไทม์ โอเคเธอ เธอจะโอเคไหมถ้าบอกถ้านอนลงตรงนี้ด้วยกันอะสักแป๊บหนึ่งนะ ฉันกุมมือเธอแล้ว เดี๋ยวไม่ได้ซุ่ม ซุ่มมาหาเราได้นิ้วของเราประสานกันอย่างง่ายได้เหมือนกับว่า เป็นของกันและกันและอยู่ อยู่แล้วแต่มันคงเป็นไปได้ตั้งแต่แรกแล้ว รู้สึกเราเนี่ย ไม่ผลไม่มีผลอะไรเลยทำให้ฉันกุมมือแน่นยิ่งกว่าเดิม ตอนใดที่กุมมือสเปซนิ้วก็จับตัวเธอไปไม่ได้ แล้วพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ชื่นชมดาวด้วยกันแล้วไม่ทำอย่างอื่นเลย พอใจมัน ถามก็ถามอะไรได้ไหม อืมอืมอะไรล่ะ เรื่องเกิดขึ้นก่อนแน่ๆมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันก็ไปไปเพื่อเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะ ฉันบอกไปแล้วดิ ว่าพวกเราจะแยกจากกันอ่ะฉันรู้แต่ ฉันจะร้องไห้แน่ๆถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะตามดวงดาวของฉันไม่ได้ ฉันทำไม่ได้ เธอสร้างดวงดาวไม่ได้อีกแล้วล่ะ นี่มันแย่มากเลยนะ ใช่ มันแย่มากเลย แต่ดีใจที่เธอกลับมานะ ถ้าเธอไม่สามารถ หา กันเจอแล้วก็ฉันเองก็ อยากที่จะเปลี่ยนมันเหมือนกันนะ พอเรานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยความเงียบสักพักหนึ่ง รู้สึกได้ว่าสเปซคงสัมผัสได้ว่ากำลังรอสักอย่างอยู่ แต่เธอไม่ได้ถามอะไร แต่ถึงที่ฉันกุมมือเธออยู่เธอไม่มีอะไรกังวลละ ดิวเห็นได้ชัดเลยว่าเธอกำลังมองจากที่ใดสักแห่งที่ที่แสงดาวสเปซส่องไม่ถึง ฉันอยากจะเตรียมตุกพร้อมที่จะหยุดเธอให้ได้เพื่อจะปรากฏตัวขึ้นมา แต่ฉันเผลอหลับไป มาอีกแล้ว ไปเกิดแล้วสเปซ เสียสเปซไปแล้วไปเกิดแบบนี้อีกแล้วเหรอ ย้อนกลับไปอีกแหละอีกเลย ทำไมเธอทำแบบนี้ล่ะ เธอกำลังขังฉันไว้อยู่ตรงนี้อีกครั้งแล้วใช่ไหมล่ะ อยู่ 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 อืม อุชิตโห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  เอ่อ ความทรงจำ โอ้ โอ้โห ใช่เริ่มใหม่ Time Traveler วะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ เกมโคตรลึกซึ้งเลยแบบ ฮะ นี่เราเล่นเกมอะไรอยู่ ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเนี่ย คือคนดูจะได้ไม่เบื่อมาก นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จบเพียงนะครับ โปรดติดตามต่อต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สเปซกับ สเปซกับ เอ่อ ไทม์จะรอดพ้นจากดิวหรือไม่ โปรดติดตามด้วยครับ บ๊ายบาย ที่อยากเจอกัน next year นะครับ
ありがとう、君がいてくれて本当よかったよ。どんな時だっていつも笑う。